หมดคำถามที่จะถามว่าเติมน้ำยาแอร์คว่ำถัง หรือไม่คว่ำถัง หมดคำถามที่จะถามว่าเติมน้ำยาแอร์แบบของเหลวหรือแบบก๊าซ วันนี้ช่างบุ๋มมีคำตอบ สวัสดีครับพบกับช่างบุ๋มในช่องช่างบุ๋ม Channel วันนี้ช่างบุ๋มจะมาแนะนำน้ำยาแอร์นะครับ INVERNESS 2 in 1 ก่อนที่เราจะไปรับชมและรับฟังฝากกดติดตามช่องช่างบุ๋ม Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างบุ๋มด้วยนะครับ น้ำยาแอร์ INVERNESS 2 in 1 R32/R410A นะครับ เป็นของยี่ห้อ Blue Planet เขาได้ออกแบบผลิตภัณฑ์มานะครับ เป็นนะครับน้ำยาแอร์ที่ สามารถเติมได้ทั้งน้ำยา R32 และ 410A ในถังเดียว ผมก็เพิ่งได้ไปศึกษามานะครับ แต่ว่าก็ยังไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถใช้แทน R32 410 นะครับ โดยวิธีการเติมตั้งถังนะครับ ไม่ต้องคว่ำถังอีกต่อไป เพราะว่า ตัวถังเขาออกแบบมาโดยที่มี ไส้ถังนะครับ โดยต่อจากวาล์วนะครับ วาล์วที่ต่อสายเกจของเราเนี่ยเขาจะมีไส้ถังลงไปถึงด้านล่าง โดยที่ไม่ต้องคว่ำถัง การเติมแบบ ของเหลวอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าไม่สามารถออกมาเป็นก๊าซได้ ส่วนรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวช่างบุ๋มขึ้นหน้าตาขึ้นรูปนะครับ แล้วขึ้นรายละเอียดให้ดู แล้วก็ลองไปค้นหากันดูว่า มันมีจริงไหม แล้วก็ ใครที่สามารถนะครับนำไปใช้งานได้จริง แล้วก็ลองมาคอมเมนต์บอกกันว่ามันใช้ได้ดีจริงไหมนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ ผมไม่ได้สปอนนะครับ ยี่ห้อไหนยี่ห้อหนึ่ง แต่ว่า มีความรู้สึกว่ามัน สะดวกนะครับต่อช่างนะครับ หรือผู้ที่ใช้งานอย่างมาก เพราะว่าใช้แค่ถังเดียว แต่สามารถเติมได้ทั้ง R32 และ R410A โดยที่เราไม่ต้องยกหลาย ๆ ถัง แล้วก็ไม่ต้องคว่ำถัง เพราะเวลาครับถ้าสำหรับช่างที่เคยไปซ่อมงานนะครับ งานแอร์รั่วนะครับ หรืองานที่มีปัญหาเกี่ยวกับน้ำยาเนี่ย เราต้องยกนะครับ ถังขึ้นไปที่สูงยังไม่พอ เวลาเติมเราต้องคว่ำถังอีก แต่ ยี่ห้อนี้เขาออกแบบมาโดยการที่มีตัวไส้นะครับ ไว้ดูดน้ำยาที่เป็นของเหลวนะครับ ไม่ต้องคว่ำถัง พอปล่อยน้ำยาออกมาก็เป็นของเหลวอย่างเดียวนะครับ ก็จะหมดคำถามเลย ทีนี้บอกว่า เวลาเติมน้ำยาคว่ำถังไหมหรือไม่คว่ำถังไหม เติมน้ำยา เป็นของเหลวหรือเป็นก๊าซทุกวันนี้นะครับ เติมของเหลวหมดเลยนะครับ เพราะ ผู้ผลิตยังผลิตออกมาแบบเป็นของเหลวอย่างเดียวนะครับ คู่มือต่างๆ การติดตั้งนะครับ ก็แนะนำให้เติมเป็นของเหลวทุก หลายๆยี่ห้อนะครับ ลองไปอ่าน หมายถึงว่าที่เขาเขียนติดนะครับ หรือเขียนตามคู่มือนะครับ เขาจะเขียนเลยว่าเติม R32 R410A เป็นของเหลวเท่านั้น ลองไปดูข้างๆตัว condensing นะครับ รุ่นใหม่ๆเขาจะเขียนติดไว้ ทีนี้วิธีการเติมนะครับ นอกจากจะไม่ต้องคว่ำถังแล้ว เติมแบบของเหลวแล้ว R32 เติมแค่ 80-85% นะครับของ nameplate ที่เขาเขียนติดตั้งไว้นะครับ R410A เติมแค่ 70-75% ผมยกตัวอย่าง R32 ก่อน สมมติ R32 เขียนไว้ 1 กิโลกรัมในการเติมน้ำยา 1 ครั้ง เราก็เติมไปแค่ 800 กรัม ก็คือ 80% ถูกไหมครับ แต่ถ้าเป็น 410A นะครับ จาก 1 กิโลกรัม ก็เติมแค่ 700 กรัม ถึง 750 กรัม เพราะว่า 70-75% นี่ผู้ผลิตเขา เขียนนะครับ แล้วก็กำกับมากับสินค้าเขาอยู่แล้วนะครับสำหรับท่านที่กำลังสงสัยว่าจะต้องเติมน้ำยาแบบของเหลวหรือก๊าซทุกวันนี้นะครับ มีคำตอบนะครับ 100% ก็คือเติมแบบของเหลว แล้วก็ ยิ่งตัวนี้ออกมานะครับ INVERNESS 2 in 1 นะครับ R32/410A ไม่ต้องคว่ำถังสะดวกสบายสำหรับผู้ใช้งาน ยี่ห้อนี้นะครับ เราก็ได้ยินมาติดหูอยู่แล้วสำหรับคนที่ทำแอร์นะครับ หรือคนที่กำลังศึกษาเรื่องแอร์ยี่ห้อ Blue Planet เนี่ย เขาพัฒนาต่อเนื่องนะครับ ไม่ว่าจะน้ำยาหลายๆเบอร์ลองเข้าไปดูในส่วนของ เว็บไซต์เขา Facebook เขานะครับ ลิงก์ต่างๆของเขานะครับ เขาก็แนะนำ ปี 2021 ใช่ไหมครับ ตอนนี้เขาออกแบบเขาออกผลิตภัณฑ์มานะครับ เริ่มจำหน่ายตั้งแต่ปลายปี 2020 แล้วนะครับ ปีนี้ก็ 2021 ก็ ลองไป search ไปหากันดูนะครับ ก็ถือว่าสะดวกเดี๋ยวรอน้ำยาที่ช่างบุ๋มมีปัจจุบันเนี่ยหมดก่อน แล้วช่างบุ๋มก็จะไปหาซื้อมาลองใช้งานดูครับว่ามันดีจริงไหม แต่ที่นี้นะครับคำเตือนนิดนึงนะครับ ถ้าเราใช้น้ำยาตัวนี้ไปแล้วนะครับ แล้วก็ไปเติมให้ลูกค้า นะครับไม่ว่าจะเป็น R32 หรือ C10A เนี่ยให้เรากำกับไว้นะครับ ก็คือเขียนติดชุด condensing ไว้เลยว่าเราเติมน้ำยานี้อยู่พอช่างนะครับ ถ้าเราไม่สะดวกเข้าไปมีช่างท่านอื่นเข้าไปเนี่ย เวลาการแก้ปัญหาหรือการ เติมน้ำยาตัวใหม่เข้าไปเนี่ย เขาจะได้รู้ว่าปัจจุบันเนี่ยมันเป็นน้ำยาตัวนี้นะ ครับ เวลา ช่างเข้าไปก็จะได้แก้ปัญหาถูกนะครับ ก็ถือว่าช่วยกันไปนะครับผมแล้วก็ เป็น guideline ให้ช่างที่จะเข้าไปทำต่อจากเรานะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ช่างบุ๋มหวังว่านะครับ จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนทุกท่านนะครับ และนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดติดตามช่องช่างบุ๋ม Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างบุ๋มด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ